ว่าจะไหนลูกหล่ะ
อีหล่าขออนุญาตฝากผลงานเพลง ใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ
พี่น้องคะ เห็นใจย่านุบ่ เราปวดปวด แล้วว่าเพลงลูกสาวหลานสาวลูกสาวเราม่วน เราเว้าแต่มื้อวานนี่แล้วว่าปล่อยมื้อวานมื้อมื้อนี้ซะบ่ว่าซั่นของมื้อวานนี่เนาะตอนนั้นไทเฮาบ่ทันได้รู้เลยว่าเพิ่นหมายกำหนดการที่สิปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ไทเฮาก็ก็ลุ้นๆกันอยู่ แต่ย่านุทนบ่ได้ค่ะพี่น้องคะปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีเซอร์เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีของน้องอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหก เป็นผู้ เป็นเพลงที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งให้อีหลาโดยเฉพาะ มีคำว่าสกุณาอยู่ในอยู่ในเนื้อเพลงนำ เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับความฮัก สัญญาฮัก ที่เกาะนาคี เป็นเพลงที่มีความหมายใส่คำ อ่าเป็นเพลงหมอลำ ที่อายุเท่านี้เท่าที่เฮาเว้ากันนะว่าเด็กน้อยอายุส่ำนี้ ใส่ทำนองหมอลำได้แล้วเสียงใสแจ๋วเลยเฮารอฟังนะคะว่า อ่าที่เข้าไปอัดในห้องเสียงออกมาจะเป็นอย่างไร อันนี้ย่านุเราออกมาทีเซอร์ให้เฮาให้เฮาได้ยินซื่อๆว่า อ่าเสียงประมาณนี้คือเราปวดแฮงเราแบบโอ๊ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่คะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดไป อ่ามีกลุ่มปิดนำนะคะมื้อแลงเมื่อคืนนี้ก็มีกลุ่มปิดมื้อแลงนี่ก็มีกลุ่มปิดผู้ใดบ่ทันได้เข้ายังเข้าทันอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็อีหลาน้อย ก็ได้ใส่เสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทุกอย่างรอแค่ เอ็ม วี อย่างเดียว เอ็ม วี วันที่สิบสี่แล้วทุกอย่างก็จะออกมาอย่างอย่างสมบูรณ์แบบ คือเล่นคำได้ดีมากแล้วก็คำก็ติดคำไว้นำพี่น้องค่ะคำที่บ่ยาก คุณย่าก็เห็นแล้วแล้วก็ ร้องได้นำแหน่จักน้อยจักน้อยอยู่ ลมตี ลมตีทวนเสียงนกเอียงแววอีเอียงแต่ไม่เอียงเมื่อไม่ <laughs> ก่อนเขามานี่ร้องได้อยู่ พอเขามาหน้ากล้องแล้วร้องบ่ได้ บ่เตียงหน้าแน่เตียงน้ำแน่ คือบ่ เตียงน้ำแน่เตียงเตียงน้ำแน่น้อง อย่าแค่น้องนี่แค่แต่พระพัวดอกซ้อนนะแต่มันดอกซ้อนเอ้ยดอกซ้อนดอกซ้อน เที่ยวปอนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่นออาย อยู่เกาะกลางกายนาคีน้อยนาคีน้อย เสียงลมค่อยๆดังอ้อยอ้อยอ้อยอิงไกลหูสากุณาเอิ้นคูใบไม้คูสากุณาเอิ้นคูใบไม้คูจนร่วงหล่นล่วง วอนแม่นาคีเนี่ยแต่ก่อนคุณยาผัดสิไปชินกับอันที่อีหลาน้อยปล่อยออกมาแต่ก่อนบัดนี้ ตอนนี้ยังบ่ได้ทำนองคืออีหลาน้อยแต่แต่แต่ต่อไปต่อไปแต่เฮาต้องร้องให้ได้นะคะเพราะว่าจะต้องร้องให้คล่องคอคล่องปากเวลาอีหลาน้อยออกมาหน้าเวทีจะต้องร้องตามอีหลาน้อยได้ไม่อย่างนั้นคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เวลามาหน้ากล้องกล้องสิไปซูมเด้สิไปซูมพ่อพ่อแม่แม่ว่าร้องนำอีหลาได้น้อยได้บ่อย่าลืมนะคะ เสียงลมเสียงลมอ้อยอ้อยดังค่อยค่อยอ้อยอินในหูสากุณาเอิ้นคูใบไม้คูหล่นล่วง วอนแม่นาคี เอิ้นคำนี้เพนคำทักทวงหรืออย่างประมาณนี้หรือว่าอ้ายติดบ่วง หรืออ้ายติดบ่วง ได้สาวควงคนไม่แล้วบ่ ม่วนม่วนเลยม่วนมาก ม่วนน้ำแต่ดอกซ้อนให้ดอกซ้อนดอกซ้อนเนี่ยม่วนแฮง แล้วก็ตีไปเออ อุ้ย อยากเบิ่งอีหลีแล้วอยากเบิ่งอันจริง ๆ แล้วว่าอ่าเสียงที่ใส่ใส่ทีเซอร์เพิ่น mix นี่มันต้องเป็นเสียงที่กังวานก้องอยู่แล้ว มีเสียงโน่นนี่นั่น เสียงของอัดต้องกว้างกว่านี้แน่นอนแล้วอันนี้เป็นเสียงแค่ทีเซอร์ทีเซอร์รอเบิ่งของจริงนะคะเมื่อนี้คุณยายก็มีทีเซอร์ทีเซอร์ทีเซอร์ให้เบิ่งนิดหน่อยนะคะ ไป เอาไปลองให้ให้ติดปาก แล้วเอาไปลองน้ำอีหลาหน่อยอยู่หน้าเวทีคลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาขอขอบคุณความฮักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาด้วยค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณรางวัลน้ำใจที่พี่น้องมอบให้
ลุงคะ ขอบคุณบักยมด้วยค่ะ
ขอบคุณบักย่อมพร้อม
อะไรคือ
บักยม
อะไรคือบักยม
นี่ไง ขอบคุณคุณตานะคะ ยาย
ว่าจะให้ลูกหล่ะ
อีหลาขออนุญาตฝากผลงานเพลง ใจเสาะบนเกาะนาคีนะคะ